สวัสดีลูกๆนัก,กเรียนชั้นปสีทุกคนนะคะวันนี้คุณครูกรมมรัฐจะพาไปพบกับบทที่4ภูมิใจมรดกโลกคะ่ะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้าที่55นะคะเราจะพบกับบทที่4ภูมิใจมรดกโลกคะ่ะมาดูกันว่าในบทนี้เราจะได้เรียนอะไรกันบ้างนะคะบทนี้นะหนูจ๋าจงรู้ว่าชาติไทยเรา มีประวัติมีรากเงามาเนื่นเนาร่วมพันปีอักษรควบอักษรนำหนูจงจำให้ถูกที่ไม้ทันตคาดคุมเสียงชี้วันในยุคมีไว้ผันเสียงในบทนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สถานที่สำคัญต่างๆที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกค่ะ ในหลักภาษานั้นนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอักษรควบอักษรนำการใช้ไม้ทันทคาตแล้วก็การผ่านเสียงวรรณยุกต์ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูนะคะและให้นักเรียนดูในหนังสือภาษาพาทีประกอบเนื้อเรื่องไปด้วยนะคะอ่านในใจบทเรียนเรื่องภูมิใจมรดกโลกเรามาฟังเรื่องภูมิใจมรดกโลกพร้อมๆกันเลยนะครับหลังจากที่นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้ว ครูจึงเรียกนักเรียนเข้ามารวมกลุ่มกันในสนามหญ้าที่ครูเรียกนักเรียนมาในวันนี้ครูจะบอกว่าในสัปดาห์หน้านั้นทางโรงเรียนจะพานักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่อุทยานประวัติศาสตร์สีสัชนาลายัยและอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะซึ่งนักเรียนต้องเตรียมความพร้อมก่อนไปทั้งในเรื่องของใช้ที่ต้องไปพักค้างแรมและความรู้พื้นฐาน ก่อนที่จะไปสัมผัสสถานที่จริงๆค่ะแล้วอุทยานประวัติศาสตร์ที่เราจะไปมีความเป็นมายังไงครับครูจะเล่าให้นักเรียนฟังคร่าวๆก่อนนะคะส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมครูจะแจกเป็นเอกสารให้นักเรียนไปศึกษากันค่ะความเป็นมาของสีสัชนาลัยเดิมก็คือเมืองเฉลียงต่อมาเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา ลี่ยนชื่อเมืองเป็นสวรรคโลกซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องถ้วยชามค่ะแล้วเราจะไปกี่วันคะเราจะไปกันสองวันค่ะในวันแรกเราจะไปศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนคือโบราณสถานภายในกำแพงเมืองและโบราณสถานนอกกำแพงเมืองค่ะ โบราณสถานภายในกำแพงเมืองมีอะไรบ้างครับโบราณสถานภายในกำแพงเมืองก็จะมีวัดช้างล้อมแสดงว่าจะต้องมีช้างยืนล้อมแน่ๆเลยใช่แล้วจ้าจุดเด่นของวัดนี้ก็คือเจดีย์ประธานทรงลังการูประฆังกลมที่ฐานเจดีย์ประดับด้วยปูนปั้นรูปช้างครึ่งตัว ยืนหนุนฐานเจดีย์โดยรอบรวมทั้งหมด39รูปจ้าสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือวัดเจดีย์เจ็ดแถววัดนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าวัดอื่นๆในเมืองศรีสัชนาลายัยเพราะมีเจดีย์ที่แตกต่างกันมากมายเช่นเจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูมด้านหลังพระวิหารซึ่งเป็นศิลปะแบบสุขโขทัยแท้ ต่อมาก็คือวัดนางพญาจุดเด่นของวัดนี้ก็คือลวดลายปูนปั้นบนผนังวิหารวัดนางพญาซึ่งเป็นประติมากรรมสุขโขทยัยสถานที่ต่อมาคือวัดสวนแก้วอุทยานน้อยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดสะแก้วมีเจดีย์ทรงพุ้มข้าวบินเป็นหลักของวัดและวัดสุดท้ายก็คือวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ค่ะ สิ่งสำคัญของวัดนี้ก็คือเจดีย์ทรงลังกาที่ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำให้ดูแปลกตากว่าเจดีย์ทรงลังกาวัดอื่นค่ะแล้วโบราณในสถานภายนอกกำแพงเมืองที่เราจะไปล่ะคะมีที่ไหนบ้างก็จะมีเตาทุเรียงบ้านป่ายางและบ้านเกาะน้อยซึ่งเคยเป็นแหล่งภาชนะดินเผาหรือเครื่องสังคลโลก หลังจากนั้นเราก็จะไปวัดป่าแก้วหรือวัดไตรภูมิป่าแก้วจุดเด่นของวัดนี้ก็คือเจดีย์ทรงกลมก่อด้วยศีลาแรงและวัดสุดท้ายก็คือวัดพระศรีรัตนมหา,าธาตุค่ะวัดนี้มีโบราณสถานที่สำคัญภายในวัดได้แก่ปรางประธานก่อด้วยศีลาแรงฉาปูนลักษณะรูปแบบเป็นสถาปัตยกรรม จัดอยู่ในสมัยอยุธยาแล้ววันที่สองเราจะไปที่ไหนบ้างอะครับในวันที่สองนั้นเราจะไปศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแบ่งเป็นสองส่วนเช่นกันค่ะคือส่วนที่เป็นโบราณสถานภายในกำแพงเมืองและส่วนที่เป็นโบราณสถานภายนอกกำแพงเมืองค่ะสถานที่ที่เราจะไปกันในกำแพงเมืองนั้นก็จะมี วัดมหา,าธาตุมีพระเจดีย์มหา,าธาตุทรงดอกบัวตูมหรือทรงพุ่มข้าวบินเป็นศิลปะแบบสุขโขทัยแท้ตั้งเป็นเจดีย์ประธานล้อมรอบด้วยเจดีย์แปดองค์บนฐานเดียวกันต่อมาก็คือวัดศรีสวายมีปรางสามองค์ซึ่งเป็นรูปแบบศิลปะลบบุรีค่ะกำแพงเมืองและประตูเมืองค่ะกำแพงเมืองนี้ นอกจากจะทำหน้าที่ป้องกันค่าศึกแล้วคู่น้ำยังใช้ระบายน้ำไม่ให้ไหลทั่วเมืองอีกด้วยค่ะส่วนภายนอกกำแพงเมืองนั้นเราจะไปวัดพระพายหลวงเป็นโบราณสถานขนาดใหญ่มีความสำคัญเป็นอันดับสองรองจากวัดมหา,าธาตุโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดของวัดนี้ก็คือพระปรางสามองค์เป็นปรางประธานของวัดค่ะ ต่อมาคือวัดสีชุมภายในวัดจะมีภาพเขียนนี้มีอายุเกือบ700ปีบนเพดานช่องบันไดย,ยังมีแผ่นหินชนวนขนาดใหญ่แกะสลักลวดลายเรื่องชาดกต่างๆมีจำนวนทั้งหมด50ภาพอีกด้วยค่ะและสุดท้ายคือวัดระพังทองหลางค่ะศิลปกรรมที่สำคัญของวัดนี้ก็คือมณฑรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐ ผนังด้านนอกประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นตอนพระพุทธเจ้าเสด็จลงจัดดาวดึงตอนประธานเทศนาปโปรดพระพุทธบิดากับกษัตริย์สักยราชและตอนเสด็จปโปรดนางพิมพาศิลปะนี้นับเป็นศิลปกรรมชิ้นเอกของสุขโขทัยค่ะซึ่งการไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในครั้งนี้ครูอยากให้นักเรียนปฏิบัติตนให้ถูกต้องในการชมนะคะ ครูคะแล้วเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะนักเรียนจะต้องรู้จักสังเกตตั้งใจฟังมะขุเทศและสุดท้ายนักเรียนจะต้องแสดงความขอบคุณแก่มะขุเทศด้วยนะคะมีใครสงสัยอะไรไหมคะครูครับผมสงสัยว่าทำไมเราต้องไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยครับดีมากคะวินที่ถามคำถามนี้ ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่นั้นเป็นการฝึกให้นักเรียนได้รู้จักการวางแผนในการเรียนรู้และที่สำคัญคือทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตามความเจริญรุ่งเรืองของไทยในอดีตจากโบราณสถานโบราณวัตถุอัลลัค่าซึ่งเป็นความภาคภูมิใจในมรดกไทยยังไงล่ะคะเป็นยังไงบ้างครับน้องๆสนุกไหมครับ มรดกอันเก่าแก่ของไทยเรานั้นมีมากมายนะครับเวลาที่น้องๆไปเที่ยวตามโบราณสถานต่างๆก็ควรที่จะรักษาไว้ไม่ควรขีดเขียนให้เสียคุณค่าน,นะครับส่วนครั้งหน้านั้นเราจะเรียนเรื่องอะไรโปรดติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ